กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนนะคะ เพิ่มยอดวิวนะคะคลิปเรียวใน IG เนาะจากหลักร้อยแบบนี้นะคะ ให้เป็นหลักพันจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ spesmm นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปเรียวใน IG ก็เลือกไปที่ IG ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ หาเป็นเพิ่มยอดวิวคลิปเดียวได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ บริการก็จะมีหลากหลายบริการเลย สามารถเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยนะ วันนี้เราใช้บริการที่ 1 บริการที่ 451 นะคะ เสร็จแล้วเนาะก็ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy link นะคะวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะคะ ก็จะเอาเป็นวิดีโอนี้นะ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะคะ ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100เนาะก็ใช้ไปเลยนะคะ 1,000 เนาะเวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่ 5 นาทีค่าใช้จ่ายแค่ 1 บาทเองจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีให้เลือกถึง 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code ค่ะ ช่องทางที่2 True Money Wallet นะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของบริการมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนั่นเอง ต่อมานะคะในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลย และในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วรู้สึกว่าเว็บไซต์ใช้งานดีมากๆเลยอยากแนะนำให้เพื่อนรู้จักนะคะ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราค่ะเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ spesmm ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดวิวของเราอยู่ที่830นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ ยอดของเรายังไม่ขึ้นเนาะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตตัดไปตอนที่ยอดของเรามีการขยับขึ้นมามากกว่านี้ก่อนนะคะงั้นขออนุญาตตัดเลยเนาะ และนี้นะคะหลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 2,831 แล้วเนาะจากแค่ 800 กว่าๆเองก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะสามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยเนาะและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ